ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PortCash ของ NoteNaoki วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ กัปตันเรือท่ามกลางพายุ วิธีนำทางตัวเองในวันที่โลกผันผวนสำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตเคว้งคว้างท่ามกลางความไม่แน่นอน ผู้นำที่ต้องตัดสินใจในสภาวะกดดัน และทุกคนที่ต้องการสร้างแกนกลางที่มั่นคงให้กับชีวิตครับ เรามาเริ่มกันเลย ลองนึกภาพว่าคุณเป็นกัปตันเรือที่กำลังล่องอยู่ในมหาสมุทร ทันใดนั้นพายุก็พัดเข้ามา แผนที่ที่คุณวางแผนมาอย่างดีใช้ไม่ได้อีกต่อไป คลื่นลมถาโถมจนคุณไม่รู้ว่าทิศไหนเป็นทิศไหน สถานการณ์นี้ก็ไม่ต่างจากชีวิตของเราในปัจจุบันครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วไม่แน่นอน แต่ท่ามกลางพายุนั้น กัปตันที่เก่งที่สุดจะทำอะไรครับ เขาจะเลือกดูแผนที่แล้วหันมาดูเข็มทิศ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีนำตัวเองแม้สภาพแวดล้อมจะผันผวนครับ มีสองสิ่งที่กัปตันเรือชีวิตต้องทำในยามพายุเข้าครับ อย่างแรกกลับไปหาเข็มทิศของคุณ เข็มทิศในที่นี้คือคุณค่าหลักของคุณครับ คือสิ่งที่คุณยึดถือและให้ความสำคัญโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ การเติบโต หรือการดูแลครอบครัว ในวันที่ทุกอย่างภายนอกดูสับสน ให้ถามตัวเองว่าการตัดสินใจครั้งนี้สอดคล้องกับคุณค่าหลักของเราหรือไม่ เข็มทิศนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นคงและไม่หลงทางครับ อย่างที่สองโฟกัสที่หางเสือไม่ใช่คลื่นลม คลื่นลมคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่หางเสือคือสิ่งที่เราควบคุมได้ 100%ครับ หางเสือในที่นี้คือ กิจวัตรและวินัยเล็กๆของคุณ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร คุณยังเลือกที่จะอ่านหนังสือ 15 นาทีทุกเช้าได้ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร คุณยังเลือกที่จะออกไปเดิน 20 นาทีเพื่อดูแลสุขภาพได้ การกลับมาทำสิ่งเล็กๆ ที่เราควบคุมได้อย่างสม่ำเสมอ คือการสร้างความรู้สึกมั่นคงจากภายในที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในวันที่ทะเลเรียบ แต่ถูกสร้างขึ้นในใจกลางพายุจงเป็นกัปตันที่สงบและมั่นคงในกับเรือชีวิตของคุณ เชื่อมั่นในเข็มทิศของคุณ และควบคุมหางเสือของคุณให้ดี และไม่ว่าพายุลูกไหนจะพัดเข้ามา คุณก็จะนำพาเรือลำนี้ไปถึงฝั่งได้อย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ